อ่ะวงกลมนะฮะ วงกลมเนี่ย เวลาที่เราเรียนเรื่องวงกลมมันคืออย่างนี้ เป็นวง แล้วมีจุดศูนย์กลาง ตรงกลางเรียกว่าจุดศูนย์กลาง ถ้าเส้นระหว่างจุดศูนย์กลางไปที่ขอบวงกลมเราเรียกอันนี้ว่ารัศมี นะครับ ทีนี้มันมีเส้นที่มันผ่านจุดศูนย์กลางอย่างนี้ เส้นสีเขียวเนี่ยเราเรียกว่าเส้นผ่านศูนย์กลาง เส้นผ่าน ศูนย์กลาง นะฮะ เวลาที่เราคุยเรื่องวงกลมเราอยากรู้สองสิ่งคือหนึ่ง เส้นรอบรูป กับสอง พื้นที่ นะครับ มาดูสูตรก่อน เส้นรอบรูปของวงกลมสูตรคือ สอง พาย r r ตัวนี้คือรัศมี r ตัวนี้คือ รัศมี พายมีค่าประมาณ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด หรือ สามจุดหนึ่งสี่ นะครับ ทศนิยมเรียนยัง เรียนบ้างแล้วใช่ไหม อ่า ทีนี้มาดูเรื่องของพื้นที่ พื้นที่วงกลมเองก็มีสูตรเท่ากับ พาย r กำลังสอง นะฮะ เหมือนกัน r ตัวนี้คือรัศมี พายตัวนี้ก็คือ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด แค่นี้เอง เนี่ย สูตรของมันมีแค่นี้เอง มีสองอย่างคือสูตรพื้นที่ และสูตรเส้นรอบวง อย่างนี้มีสองสูตรที่เราใช้บ่อย นี่คือเรื่องของวงกลมนะฮะ คำว่าเส้นรอบวงคือเส้นนี้ เส้นขาวอันนี้ ที่มันเริ่มตรงนี้เห็นป่ะ แล้วก็รอบไล่มาเรื่อย แล้วก็ครบรอบ อย่างเงี้ยเรียกว่าเส้นรอบวง หรือว่าเส้นรอบรูปนะครับ ก็คืออันที่หนึ่ง ส่วนพื้นที่ พื้นที่ก็คืออันนี้ ที่แรงเงาเนี่ยทั้งหมดเนี่ย เรียกว่าพื้นที่ โอเคไหม นะฮะ เพราะนั้นในเรื่องของวงกลมเนี่ยจริงๆอาจจะสอนเลยจากที่โรงเรียนนิดนึงว่าตรงนี้อาจจะเรียนประมาณสักบางโรงเรียนก็เรียนป หก นะ บางโรงเรียนก็เรียนสักป ห้า นะฮะ วงกลม เวลาพูดถึงวงกลมต้องมีเรื่องของจุดศูนย์กลางก่อน แล้วจะมีรัศมี ระยะที่จุดศูนย์กลางและรัศมีเนี่ยมันเท่ากันตลอดเนี่ย เท่ากันตลอดระยะนี้เท่ากันตลอด ลากออกไป เราเรียกรูปนี้ว่ารูปวงกลม โอเคไหมฮะ แค่นี้เอง วงกลมมีสองสูตรคือเส้นรอบรูป สอง พาย r แล้วก็พื้นที่คือ พาย r กำลังสอง โอเค จบแล้ว